ด้วย แบบไม่ต้องไปเด็กๆนะ
อ่ะแล้วเปิ้ลจะวิ่งเร็วทำไมล่ะ
กูบอกวิ่งเร็วที่สุด
นกตรงนี้เย็นๆเนอะ
ฮะ
ตรงนี้เย็นมากเลย
ลมมันมาจากทางนู้นนะดิ
เนี่ยลมไม่ลมมันปะทะขึ้นมา
ดูดิ มองเห็นไหมนอนมองเห็นไหมลมมันปะทะขึ้นมา
เย็นไหมเอามือเอานี่นกมันบินกันเต็มเลย
อุ้มมันดูนะ อย่าอุ้มมันโยนลงไปนะ
เนี่ยปัด เอามือออกไป
ไป
ถือ
เย็นจังเลย พ่อดูทางนี้มั่งแม่
อ่ะก็ไปหาป๋าสิ ให้ป๋าทำ
ทางนี้ป่าว่าดูทางนี้มั่ง
มันก็เหมือนกันแหละ
ทางนี้มั่ง ทางนี้มั่งป๋า โอ้โห
ดูสิ ดูสิ เอาไม่ต้องเกาะเอาปากกอดไม่อยู่
ไปกันเลยมา
อุ้ยปลาแม่ดูสิตัวนี้ตัวใหญ่มากเลย เมื่อกี้ก็เหยียบมัน
เปอร์มันชอบฆ่าสัตว์